โอ้ มื้อนี้หมู่กูแต่งตัวรอไปไสวะ มึงนัดสาวไว้บ่
แม่นแล้วเพื่อน
อืม สัมพ่อเหรอเนาะสีน้ำหอมฟุ้งห้องเลยนี่ เออ แล้วว่าแต่มึงใส่ครีมอิหยังนะ
อ๋อ นี่บอครีมปีศาจจัมโบ้สกินน่ะ
ฮะ ครีมปีศาจ
แมนโคตรใส่ดีเลยครีมตัวเนี่ย มันซอยลดรอยสิว ฝ้ากระ จุดด่างดำได้ดีบักคักเลย และที่สำคัญนะเฮ็ดให้หน้าเฮาขาวใส อมชมพูอีกต่างหาก <laughs> ใส่ตัวเดียวจบเลย และที่สำคัญสามารถใส่ได้ทั้งตอนเช้าและก็ตอนแลงเลย
เออสัมพ่อเหรอเนาะกูเห็นแต่มึงใส่ครีมตัวเดียวนี่แต่หน้ามึงทั้งขาวทั้งใส เว้าแล้วก็ กูต้องไปหาซื้อมาใส่คือมึงและล่ะ
อืม ถ้ามึงอยากใส่อ่ะ มึงสามารถกดสั่งซื้อได้เลย มีเบิดนั่นล่ะบ่ว่าสิเป็น Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop มีเบิดเลย
อืม
เออ บักจอย มื้อนี้มึงพากูไปหาผู้สาวแหน่ได้บ่วะ กูรู้สึกบ่ค่อยมั่นใจในตัวเจ้าของจั่งใดก็บ่รู้อะ กูย้านกูบ่สมเขาอะ
เอา ไปเดทกับผู้สาวทั้งเทื่อมึงเสี่ยวกูไปนำอีหยัง
เฮ้ยเด้อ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 พากูไปแหน่เด้อ กู กูเลี้ยงเขามึงก็ได้เอ้า
เออเออเออก็ได้ก็ได้ แต่บ่ต้องเลี้ยงเขากูดอก กูขอแค่ครีมกับปุกนี่ได้บ่กูอยากหน้าขาวใสคือมึงว่ะ
เออคาซันมึงกลับไปเลย
ขอบใจเด้อ
อืม
เฮ้ย ท่าน ใส่วะ น้องน้ำตาลที่มึงนัดไว้กูคือบ่เห็น
อืม สงสัยมาบ่ทันได้ฮอดมั้ง เออ บักจอย กู รู้สึกตื่นเต้นบักคักเลยอ่ะ กูบ่เคยมาออกเดทกับผู้สาวงามๆแบบนี้จักเทื่อ กูบ่คิดเลยเด้มึงว่าน้องสิตอบแชตกูอะ
เอานะเพื่อน มึงสิตื่นเต้นไปเฮ็ดหยังหน้าตามึงก็ออกจะหล่อปานดาราขนาดนี้ น้องน้ำตาลบ่ผิดหวังแน่นอน
มึงคิดจั่งซั้นติ
เออ
เอ่อ ขอโทษนะจ้า แมนท่านบ่จ้า
อ๋อ แม่นครับ ว่าแต่โตแม่นผู้ใดนี่
เฮาน้ำตาลเองจำบ่ได้บ่
ฮะ น้ำตาล
โอ้ย เบิ่งจังใดก็บ่แม่นคนเดียวกันเด้นี่ ตัวจริงโคตรผู้ฮ้ายเลย
เอ่อ พอดีว่าเฮาใช้แอปแต่งรูปหลาย ตัวจริงก็เลยบ่ค่อยคือในรูปปานใด
โอ้ย ใส่ไปจักแอปแล้วนี่ มันคือสิห่างไกลกันคักแท้ เฮ้ย บักท่าน มึงเปิดรูปมาเบิ่งดู มันแม่นผู้เดียวกันบ่นี่ โอ้ย เบิ่งจังใดก็บ่แม่นคนเดียวกันเด้นี่ ตัวจริงโคตรผู้ฮ้ายเลย ปะกูว่าเฮากลับกันดีกว่าปะ
เออ ท่าน เฮาทำความรู้จักกันก่อนบ่
โอ้ย สิมาทำความรู้จักอีหยัง ตัวจริงบ่ตรงปกแบบนี้ นี่มันหลอกลวงกันชัดๆเลย มึงอย่าไปบอกกับมันเด้อ เสียเวลาว่ะ โตคือกันน้ำตาลเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดีเด้อ เป็นหยังต้องมาแต่งรูปหลอกลวงคนอื่นนำหูว่าเจ้าของผู้ฮ้ายก็บ่เจียมโตเนาะ มาพ้อโตจริง กูก็นึกว่าสิงามคือนางฟ้า ที่ไหนได้ ว่ามันขี้ทั้งขาก ทั้งดำทั้งสิว เฮ้ย
เฮ้ย บักจอย มึงก็ว่าให้เขาคักโพด
ก็แม่นตัวเนาะ มึงก็เบิ่งติล่ะ กูก็ว่าสิงามคือน้ำตาลทรายขาว อันนี้มันน้ำตาลใหม่ชัดๆเลย เฮ้ย ป่ะกูว่าเข้าไปกันดีกว่า
อืม ท่าน เฮาเข้าใจเด้อว่าท่านรู้สึกแบบใด ท่านกลับไปเลยก็ได้ แล้วเฮาขอบใจท่านเด้อที่มาพ้อหน้าเฮามื้อนี้ แล้วก็ขอโทษท่านพร้อมที่เฮ็ดให้ท่านเสียเวลา
เออน้ำตาล เออเฮาขอโทษเด้อที่เฮ็ดให้โตเสียเวลา
อ๋อบ่เป็นหยัง ท่านบ่ต้องคิดมากเด้อ เฮาเข้าใจ
ทันปะกลับ